สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับ จะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมรีวิวกระบะสี่ประตูออโต้นะครับ วันนี้มาในตัวท็อปสุดของขับสอง นะครับ อ่าแน่นอนครับวันนี้มาในตัว Stormtrak นะครับ Ranger Stormtrak เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่นะครับสำหรับผมเนี่ย Stormtrak นะปัจจุบันนะขับสองยังเป็นตัวท็อปอยู่ นะครับยังเป็นตัวท็อปอยู่แต่ขับสี่เนี่ยสำหรับตัวผมนะ Wildtrak วี หก เนี่ยท็อปกว่านะครับเพราะว่า Wildtrak วี หก มีเรื่องของเกี่ยวกับการขับขี่ที่เรียกว่าสี่ออโต้หรือบางคนเรียกว่า โฟร์ เอ นะครับเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบกระจายกำลังเนาะก็และเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่านะครับในขับสี่ผมก็มองว่าโดยส่วนตัวผม Wildtrak เป็นตัวท็อปแต่ถ้าเกิดตัวขับสองนะครับเป็น Stormtrak อยู่นะครับเพราะว่าออปชันยัง ครบและก็หลากหลายนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับรถที่เรามารีวิวเนี่ยจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นขายณปัจจุบันนะครับคันนี้ก็สั่งลงมานะครับของลูกค้าก็เลย ได้โอกาสต้องขออนุญาตมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันก่อนเพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า ไอ้ที่บอกมันปรับมันปรับยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นะครับจะพาไปดูทั้งหมดนะครับอ่ะก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่น Ford นะครับกดที่เมนูวิดีโอนะครับหรือกดที่เมนู playlist ได้เลยนะครับก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับยังไงก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้นะครับหรือถ้าหาไม่เจอได้รูปจากช่องอื่นก็ส่งมานะครับไม่เป็นไรนะครับก็แต่งได้ทุกแบบนะครับแต่งได้ทุกแนวนะครับมานะครับมาชมคันนี้กันรถที่ก๊อฟมา รีวิวนะครับเป็น New Ford Ranger Stormtrak นะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับก็ ตัวปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับปีใหม่ล่าสุดนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็นไบเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายเนี่ยราคาเดิมนะ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตั้งแต่หนึ่งมีนาไปราคาบวกเพิ่ม ห้าพัน บาททุกรุ่นนะครับคันนี้ก็จะราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะฮะนี่ราคาขึ้นด้วยเนาะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับวันนี้มาในสีเทานะครับตัวสีนะครับก็เป็นสีเทาเดิมนะครับต้องบอกก่อนนะ Ranger นะครับที่ปรับสีเทามีแค่ตัว Raptor ตัวเดียวนะครับนอกนั้นยังใช้เทานี้อยู่นะครับเป็นเทาเดิมเลยอ่ะถ้าดูจากด้านหน้านะครับผมไล่จากด้านหน้าก่อนนะถ้าเราสังเกตจากด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับเหมือนเดิมเลย นะครับเหมือนเดิมเลยเนาะก็ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าเรามองจากมุมสายตาเราแบบนี้เนาะนะครับอ่ะผมขออนุญาตไล่เรื่องของตัวสเปครถด้วยนะครับเผื่อท่านใดแบบเฮ้ยเพิ่งแบบสนใจ Stormtrak เนาะไม่ได้รู้มาก่อนว่าปีก่อนๆมันเป็นยังไงนะครับรถรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติ นะครับไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี หลอดนะครับเป็น แอล อี ดี หมดเลยโคมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแยกสูงต่ำนะนะครับตัวนี้แยกสูงต่ำ นะครับอ่ามีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟหน้านะครับหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟด้านนี้จะติดนะครับเพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่ ให้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีมาครบเลยกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนโมเดลตัวเดิมเป๊ะๆสีเหมือนกันนะครับมีไฟสูงหรือบางคนเรียก เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับก็มีเหมือนเดิมนะครับใช้งานเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสิ่งที่เปลี่ยนนะครับเริ่มนับหนึ่งกันเลยนะนะครับก็คือตรงกล้องหน้าเนี่ยแหละครับเปลี่ยนแล้ว รถรุ่นนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือตรงกล้องหน้าเนี่ยเพราะอะไรนะครับมันก็มีกล้องเหมือนเดิมใช่ครับแต่ตัวโฉมโมเดล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันไม่มีน้ำล้างกล้องแล้วนะเห็นไหมไม่มีแล้วนะครับมันมีแต่กล้องเลยนะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับหนึ่งจุดเนาะอ่า สีกันชน ห่วงลากคู่หน้านะครับตัวกันชนไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ทุกอย่างยังเหมือนเดิม นะครับมีระบบรักษาเลนเหมือนเดิมนะครับตั้งสั่นเตือนหรือจะให้เขาตั้งเป็นดึงกลับก็ได้นะครับควบคุมความเร็ว cruise control มีหรือเราจะตั้งเป็น Adaptive Cruise Control ก็ได้นะครับของเราเป็นแบบ Stop and Go นะครับของเราหยุดยันศูนย์นะแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับตัวนี้มี อ่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเป็นจุดที่สอง รถ Stormtrak ตัวเดิมเนี่ยนะครับจะมีเซ็นเซอร์หน้าหกหลังหกนะครับแต่ตัวปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีหน้าสี่หลังสี่นะครับเซ็นเซอร์ด้านข้างจะหายไปนะครับอ่าเซ็นเซอร์ด้านข้างจะหายไปนะเซ็นเซอร์เนี่ยด้านข้างมันจะอยู่ตรงคิ้วล้อนะครับด้านหน้าแล้วก็กันชนด้านหลังนะครับจะหายไปแต่ระบบนะครับเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับของเราเนี่ยตรวจยันคนนะครับยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ยังมีอยู่เหมือนเดิมพูดง่ายๆระบบในการใช้งานเนี่ยทั้งหมดยังมีอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ ที่เขาบอกนะครับเซ็นเซอร์ตัดนะครับนั่นเท่ากับว่ารถคันนี้ไม่มีระบบช่วยจอดแล้วนะครับบางท่านเนี่ยทราบอยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะช่วงปลายปลายปีว่าเฮ้ยฟอร์ดเนี่ยจะมีการปรับเรื่องของระบบช่วยจอดออกทั้งหมดในรถฟอร์ดทุกรุ่นนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับนี่ก็ไม่มีนู่น Raptor ก็ไม่มีนะครับไม่มีแล้วนะครับเมื่อไม่มีเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยก็ไม่มีระบบช่วยจอดแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนไปเป็นอย่างที่สองนะถ้าเราดูจากช่วงหัวรถนะครับ อ่ะคิ้วล้อเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมนะครับโช้คเป็น monotube เหมือนเดิมระบบเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วเหมือนเดิมนะครับยางก็กู๊ดเยียร์เหมือนเดิมเลยสองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนเลยนะครับแก้มข้างก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวกระจกมองข้างนะครับก็เป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตรงนี้ตอนเราปลดล็อกหรือเปิดประตูก็มีเหมือนเดิมนะครับ เตือนจุดบอด blind spot นี่ก็ยังเป็นเหมือนโมเดลเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเนี่ยราวหลังคาที่เป็นขนาดใหญ่ นะครับก็ยังมี สามารถปรับเป็น rack ได้นะครับ รถคันนี้มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key ก็ touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับมีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรปรับตัดออกนะครับถ้ามองจากด้านข้างอย่างนี้อะคริลิกบันไดสีดำเหมือนเดิมสติกเกอร์มีมาให้ พร้อมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ย้ำนะครับ รถของเราเนี่ยตัวนี้เป็นมาตรฐาน Euro Five นะครับแต่ไม่ได้มี AdBlue นะ AdBlue เราจะมีแค่ Raptor นะครับแล้วก็ Everest นะ sport bar ขยับได้ห้าจุดเหมือนเดิมนะครับยกวางของทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมไม่ได้ปรับนะ บันไดมีไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับเนี่ยเต็มระบบเหมือนเดิมกันชนท้ายเห็นไหมนี่เหมือนกับบอกไม่มีเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับเซ็นเซอร์ก็จะเหลือแค่สี่จุดนะครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมนะแค่เซ็นเซอร์หายไปนะครับ ฝาท้ายมีไฟเบรกมีกุญแจล็อกมีกล้องฝังที่โลโก้นะครับแล้วก็เป็นฝาท้าย Easy Lift นะครับที่น้ำหนักเบานะครับนี่ อ่ะมีนะ พวกที่เปิดขวดเนี่ยนะครับที่เปิดขวดกับเอ่อ ที่แขวนนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีนะครับเป็นปกติแล้วก็สิ่งที่ตัดออกไปนะครับก็คือไฟเห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยตัวเดิมจะมีไฟอยู่สองจุดนะครับด้านตรงกลางเนี่ยจะมีสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะหรือตัวต่อบุหรี่นะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วปี สองพันยี่สิบห้า นะจะเหลือแต่ไฟนะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์นะครับอ่ะตอนนี้จะเหลือไฟท้ายกระบะแค่จุดเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ปรับออกไปนะไฟท้ายนี่ยังมีเหมือนเดิมนะซ้ายขวานะครับเออเห็นไหมเบาอ่ะ ชอบฝาท้ายเบามาก อ่ะล้อนะครับยังเป็นล้อแม็กห้าวงเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Stormtrak ก็คือในสี่ล้อแล้วก็ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กนะครับ มาดู ด้านหลัง นะครับก็มีแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะครับที่เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับเหมือนเดิมสิ่งที่ปรับนะก็คือตัวนี้ ตัวเรื่องของเชือกนะครับที่ดึงที่วางแขนนะตรงนี้มันจะมีที่วางแขนใช่ไหมครับและที่ใส่แก้วเนี่ยตัว สองพันยี่สิบห้า เนี่ยไม่ต้องดึงแรงแล้วไม่ได้เปิดยากแล้วง่ายขึ้นนะครับใช้งานง่ายขึ้นสะดวกสบายนะครับภายในเป็นโทนดำเหมือนเดิมครับด้านตรงนี้ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยน อ่า เรามาดูกันนะครับ ชุดแผงประตูเหมือนเดิมเลยครับนะครับชุดแผงประตูเหมือนเดิมเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางเหมือนเดิมนะตัวดันหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงนะครับมีพร้อมพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับน้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเลยเนาะ push start ที่วางแก้วไฟท้ายกระบะนะครับเปิดไฟตัดหมอกหรี่พวกนี้มีครบเหมือนเดิมนะก็ขออนุญาตนะครับเราถอดเท้าก่อนขึ้นรถก่อน รถยังไม่ได้ พี ดี ไอ เลยดูดิ กดเหยียบเบรกนะ แล้วกดปุ่มรถยังไม่ติดเลย เห็นปะ <laughs> ระบบ ระบบยังไม่ได้เปิดเลยรถลงมาครับขอลูกค้ามารีวิวก่อน เหยียบเบรกกดปุ่ม โหมดขนส่งติดต่อศูนย์บริการนะครับ ดูน้ำมงน้ำมันเนี่ยไม่มีเลยดู อยู่ในโหมดขนส่งเลยครับเพิ่งลงมานะครับ อ่ะ เอามาดูอย่างนี้ก่อนกระจกมองหลังตัดแสงนะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มีเหมือนเดิมนะเก๊เป็นสองชั้นนะครับอ่ะเก๊เป็นสองชั้นเหมือนเดิมเนาะ เอ่อจอ สิบสอง นิ้วนะครับก็เป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย นะครับรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีนะครับใช้ Ford Pass ได้นะครับแถมมียุงด้วยเนี่ย นะฮะอ่ะเรามาดูนะครับ จอเรือนไมล์ก็เป็น สิบสอง นิ้วเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนนะครับเริ่มเลยนะสิ่งที่เปลี่ยนนะครับเปิดไฟก่อน นะครับ อ่ะเห็นไหมพวงมาลัยครับพวงมาลัยเนี่ยขนาดวงเท่าเดิมแต่ผิวสัมผัสของพวงมาลัยเปลี่ยนไปนะครับนิ่มขึ้น ดู โอเคขึ้นนะครับจับแล้วดูสบายมือมากขึ้นเนาะ อ่ะไฟ ambient ครับมีเหมือนเดิมนะดูดิมีนะครับมีเนี่ยตรงนี้ก็มีไฟ ambient เหมือนเดิมเห็นไหมสีฟ้าเนี่ยนะครับมีเหมือนเดิมเนาะนะครับแต่ตรงนี้จะตัดออก ไฟ ambient หลังพวงมาลัยนะครับก็จะโดนตัดออกเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหมครับไม่มีแล้วนะครับตอนนี้มันจะไม่แยงตาเราแล้วนะครับตัดออกทุกรุ่นนะครับที่มีไฟ ambient ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับในตัวใหม่เนาะเข้ามาปุ๊บก็เจอแล้วใช่ไหมเจอพวงมาลัยที่ปรับใหม่นะครับมีไฟ ambient นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะไม่บอกรถคันนี้จริงๆมี motion sensor นะครับสำหรับตัว Stormtrak ก็คือตัวจับความเคลื่อนไหวภายในรถนะครับ แต่ตัวปี สองพันยี่สิบห้า จะไม่มีแล้วนะครับก็คือสัญญาณการขโมยก็จะเหลือเป็นสัญญาณการขโมยปกตินะครับไม่มีว่าเฮ้ยใครแหย่มือเข้ามาหรือมีอะไรกระดุกกระดิกอยู่ในรถแล้วมันจะเตือนนะครับไม่มีนะครับก็จะเป็นตัวการขโมยอย่างเดียวเนาะ ระบบเตือนการหลับในมีนะครับแล้วก็ Wireless Charge ยู เอส บี Type A Type C มีนะครับ แล้วก็นี่เลยสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ในตัวขับเคลื่อนสองล้อครับแทนแทนนะครับ หัวเกียร์เปลี่ยนไป ดึงมาก็บอกแทนแทนปุ๊บที่เหลือพิมพ์ด่ากับยับนะครับ ไม่เอานะ ผมก็ ผมก็รับรู้พร้อม ก่อนทุกคนแป๊บเดียวครับ แต่เขาไม่ให้เปิดนะเนาะ นะครับ ผมก็ชอบพิมพ์แย่ๆยับยับกันอยู่ในช่องผมนั่นแหละว่าตอนมีอะไรที่จะปรับแล้วก็บางอย่างแทบช็อก นะครับ ก็ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เกียร์ไม่ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเกียร์ดั้ม เตี้ยๆเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นเกียร์สูงนะครับ แต่เป็นสิบ speed เหมือนเดิมนะครับ เล่น manual ได้นะ ปรับเล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้าครับ แล้วก็ เอ่อ auto start stop โหมดการขับขี่สี่โหมดเหมือนเดิมนะครับนะนี่ลองดูกดนะ แต่ก่อนเป็นระบบช่วยจอดใช่ปะตอนนี้ตอนกดแล้วเป็นนี่ เข้ามาให้ปิดเสียงเซ็นเซอร์เท่านั้นนะครับ มีแค่นี้ นะครับ อ่ะวันนี้พามาให้ดูนะ แบบแทงกั๊กเลยนะครับ ขายรถก็ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อได้รู้นะครับ เอ่อผมก็รีวิวตามที่มันเป็นนะครับ เขาผลิตมายังไง ผมก็ต้องขายอย่างนั้น นะครับ แล้วก็ ไม่อยากจะปิด ลูกค้าไม่อยากจะนู่นนี่นั่นนะครับ ก็อยากจะบอกความจริงกับลูกค้าเนาะแล้วก็ให้ลูกค้าได้ดูนะครับอ่ะเรามาลองไล่กันนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เท่าที่ประสาทโสตสัมผัสจะจำได้นะครับ ถ้าเราดูจากภายนอกนะครับ สิ่งที่ อาใช้คำว่าตัดก็ได้ บางคนจะใช้คำว่าเปลี่ยนหรืออะไรก็ได้ใช้คำว่าตัดก็ได้นะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือกล้องหน้า กล้องหน้าไม่มีตัวล้างกล้องแล้วนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ มันจะเหลือแค่หน้าสี่หลังสี่นะครับ ถ้าเราดูจากด้านนอกเนาะ ก็จะเหลือหน้าสี่หลังสี่ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าเราเข้ามาดูข้างในนะครับ ไฟ ambient ตรงหลังพวงมาลัยก็จะหายไปนะครับ ไฟ ambient ตรงพวงมาลัยหายไป เปลี่ยนผิวสัมผัสพวงมาลัยให้นิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเกียร์นะครับ เปลี่ยนหัวเกียร์เป็นเกียร์ทรงสูงนะครับ ตัดเรื่องของตัว motion sensor นะครับ ตรวจสอบความเคลื่อนไหวภายในรถนะครับ อันนี้ที่เราจะเห็นกันเป็นรูปเป็นร่าง นะครับ แต่ในส่วนของซิปเบาะ ตัวล็อกแม่แรงเขาเรียกอะไรบล็อกถอดล้อ ตัวบล็อกถอดล้อซิปเบาะหรือตัวพลาสติกที่อยู่ข้างเบาะอย่างเงี้ยครับ ที่เปลี่ยนวัสดุอะ ลูกค้าไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะครับอ่ะก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่พวกนั้นอะไม่เห็นเป็นผลหรือว่าลูกค้าถ้าเกิดผมไม่มาบอกอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้หรอกผมถ่ายเอง ผมดูเองผมยังไม่มันก็เหมือนเดิมอะนะครับ ก็มันก็ยังยังยังมีอะไรแบบพลาสติกเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันก็มีการปรับนะครับ ก็ อันนี้ก็มาแจ้งนะครับ ก็มาแจ้ง ผมว่าหลักๆ แล้วลูกค้าที่ดูแล้วแบบ เออรู้ว่ามันปรับตรงไหนที่มันเป็น จุด point ใหญ่ๆก็คือพวกระบบช่วยจอดถูกไหมระบบช่วยจอดเนี่ยมันหายหมดทั้งแบรนด์นะ ไม่ใช่แต่ Stormtrak ขับสองนะมันหายหมดทั้งแบรนด์นั่นเท่ากับว่า Ford จะไม่มีระบบช่วยจอดแล้วในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับไม่มีเลยนะครับ เป็นมาตรฐานของปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับอ่ะก็ไม่มีเนาะแต่ตัว Stormtrak ขับสองนี่ก็อาจจะมีการปรับ มากกว่านะครับ ตัว อื่นนะครับก็ลองดูนะครับ มาแจ้งนะครับแล้วผมก็เชื่อได้ว่าอ่ะบางคนถ้ายังชอบและคิดว่าเฮ้ยมัน มันไม่ได้หายไปจนแบบเอ้ยพี่รับไม่ได้อ่ะพี่ก็ยังซื้อได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยมัน โหแบบมันเยอะเกินนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแหละรุ่นอื่นก็มีนะครับจะขยับไปเล่นขับสี่ก็ได้ใช่ปะราคาขนาดนี้แล้วก็เกือบล้านสามเนาะล้านสามก็เอาจริงๆก็ไปเล่น สปอร์ตได้เหลือด้วยใช่ปะถ้าเกิดเราไม่เอา option หรืออยากได้เกียร์ไฟฟ้าเราก็อาจจะขยับเป็น Storm ขับสี่เพราะ Storm ขับสี่ยังเป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนเนาะเดี๋ยวผมเอารองเท้าขึ้นก่อนผมจะเอาเอารถลงไปเก็บเลยนะครับเพราะคือต้องบอกก่อนนะครับอันนี้คือคือเอาของลูกค้ามารีวิว นะครับเอารถลูกค้ามารีวิวเพราะว่าลูกค้าอยากได้รถปีสองพันยี่สิบห้านะครับเราก็เอารถปี สองพันยี่สิบห้าให้ลูกค้านั่นแหละนะครับ ก็เลยอ่ะเนี่ยอย่างบางท่านเขาอยากได้อย่างนี้ก็ request แบบนี้ครับ อ่าแล้วก็ request มาแบบนี้เนาะ นี่แล้วก็ขออนุญาตที่ต้องบอกก่อนเลยเอาเอารถมารีวิวเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้รู้นะครับ ผมไม่แน่ใจไงว่าใครเขาจะบอกอะไรเราขนาดไหนแต่ผมผมก็บอกนะ จะได้รู้ไปเลยเนี่ย เอารถไปเก็บก่อน นะครับเพราะเดี๋ยวต้อง เอาไปแต่ง เนาะ เอาไปติดฟิล์มเอาไปอะไรนะครับก็ยังไงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านยังไงก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ